สวัสดีค่ะ นานๆได้เห็นดอกผักกาดสวยจัง จะเป็นเสียงคนจีนคุยกันนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดจีน สวยจังเลย เป็นฉ่อย มิ้วบล็อกฉ่อย ต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆออกดอกอู้สวยจังเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ อุ้ยขาวจั๊วเลย สวยจัง อุ๊บโอ้ยเอื้อมไม่ถึง หิ้วหมาด้วย หิ้วของด้วย เฮ้ยสวย สวยนะเนี่ยค่ะ ดูต้นเล็กๆก็ออกดอกค่ะ แล้วมันสวยตรงที่ว่าต้นขาวๆ ใบเขียว เฮ้ยน่ารัก น่ารัก เนี่ยค่ะ อุ้ยอุ้ยส่วนผักกาดอันนี้นะคะ เขาจะตัดใบทิ้ง ใบที่ตัดทิ้งเขาก็จะเอาไปขายถุงละเหรียญ ถุงเบ้อเริ่มเลย ถุงใหญ่มากค่ะ อันนี้ก็เป็นฉ่อยเหมือนกันนะคะ บ๊อกฉ่อย แต่คนละแบบ โอ้แต่อันนี้มันสวย มันน่ารักค่ะ สวยดี ผักกาดอันนี้ต้องเอาไปทำผักดอง นี่สิ สวยจริงๆน่าปลูกไว้ น่าปลูกใส่กระถางไว้สักต้นนะคะ มันสวยดี สงสัยคนนี้เขาจะซื้อ อันนี้หิ้วไม่ไหวแน่ค่ะ เพราะว่ามันหนัก มันหนักมาก คราวนี้จะพามาดูมันนะคะ อันนี้เป็นมันสีเหลือง เป็น sweet potato แต่มันจะเค็ม จะไม่ชอบ แต่ที่ชอบคืออันนี้ค่ะ คือ Japanese jam เป็นหัวเล็กค่ะไม่มีหัวเล็ก ส่วนอันนี้เป็นมันม่วงหัวเบ้อเริ่มเลยนี่ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ยังพอใช้ได้ แต่ถ้าจะอร่อยต้องเป็นมันญี่ปุ่น แต่ช่วงเนี้ย หัวมันไม่สวยค่ะ ยังมีแบบนั้นแบบนั้นอีกนะคะ เนี่ย แบบเนี้ยเค็มเค็มมากเลย มาอยู่ประเทศนี้ใหม่ๆ ซื้อมันไปดีใจจะได้กินมันเผา มันเค็ม อุ้ยดู ไปติดคน ดูนั้นค่ะ มันแก้ว ฟักทองอันนี้ก็อร่อย ฟักทองอันนี้มันนะคะ เนี่ยมันแก้วนี่ก็หิ้วไม่ไหว มันหนักพาวละ99 เซนต์ มันหนักค่ะ อันนี้ก็ Japanese yam แต่อันนี้จะหวานค่ะ มันหวาน ส่วนตรงนั้นเป็นเผือก คนจีนชอบกินมันนะ คนจีนชอบกินมันกินเผือกนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ